สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีสิริมงคลรัตน์อายุ 48 ปี จบการศึกษาปริญญาตรี ซึ่งตอนนี้ในสวนของดิฉันมีพื้นที่จำนวน 22 ไร่ แบ่งเป็นปลูกต้นอินทผลัมจำนวน 120 ต้น โกโก้ 1,500 ต้น สละอินโด 800 ต้น ขนุน 50 ต้น มะม่วง 50 ต้น นอกจากนั้นก็ยังปลูกพืชผักสวนครัว เช่น มะเขือ พริก โหระพา กระเพรา โดยดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกทุกอย่างที่กิน ถ้าเหลือกินก็นำไปแบ่งขาย ทำให้ชีวิตครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้อยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัวมากขึ้น เมื่อต้นปีได้เกิดเหตุโรคโควิด-19 ระบาด ทางพัฒนาชุมชนจึงได้จัดให้มีโครงการสตรีปันรักปลูกผักปลอดภัย เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ป้องกันภาวะขาดแคลนอาหารที่จะเกิดขึ้น ดิฉันในนามของหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลหนองน้ำส้ม และในนามตัวแทนของสตรีอำเภออุทัย ได้เริ่มทำเป็นตัวอย่าง โดยเริ่มจากการปลูกมะเขือเปราะ กระเพรา พริก ใบโหระพา ยี่หร่า ซึ่งเป็นพืชอายุสั้น ปลูกไม่นานก็สามารถเก็บผลผลิตมากินได้ ส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปจำหน่าย รวมถึงนำไปแบ่งปันให้คนในชุมชน หรือนำไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในกลุ่มสตรี สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในองค์กรสตรี ช่วงที่มีตู้ปันสุข ดิฉันก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงผักที่ดิฉันปลูกนำไปใส่ในตู้ปันสุข เพื่อที่ว่าคนในชุมชนอยากได้สิ่งใดก็สามารถมาหยิบได้ค่ะ และดิฉันยังจัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์ในตำบลหนองน้ำส้ม เพื่อแบ่งปันและให้โอกาสสตรีทุกคนได้นำไปปลูก ถ้าใครปลูกไม่เป็นดิฉันก็จะสอนและแนะนำเทคนิคต่างๆให้ด้วยค่ะ ส่วนดิฉันยังสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกพืชผักของคนในชุมชน และบุคคลต่างๆ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ ล่าสุดได้มีรายการเกษตรพารวยและข่าวช่องวัน ได้มาถ่ายทำรายการในสวนอินทผลัมของดิฉัน ซึ่งในวันนั้นท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดรวมทั้งนายอำเภออุทัยก็ได้มาร่วมถ่ายทำรายการด้วยกันค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็ได้เริ่มปลูกมะนาว มะกรูด กล้วย ข่า ซึ่งเป็นพืชยืนต้น เพื่อไว้ใช้เป็นอาหารในอนาคตข้างหน้า ตอนนี้ดิฉันเดินเข้าสวนก็สามารถเก็บผักไปทำกับข้าวได้เกือบทุกอย่างแล้วค่ะ และดิฉันได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล เพื่อหวังว่าสวนของดิฉันจะได้เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นต้นแบบให้แก่คนในชุมชน และอยากให้สวนของดิฉันเป็นประโยชน์แก่ชุมชนให้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ